หิว
หิวแสงครับผม
เดี๋ยว อ่าค่ะ
โอ้ย คือจริงๆเนี่ยเอ่อต้องแบบเกริ่นก่อนนะ คือตอนแรกเนี่ยเราก็กล่าวขอโทษเอ่อ เอฟ ซี ของพวกเอ่อน้องๆเอ่อวง Blackpink ไปนะเพราะตัวเองเนี่ยเราก็เป็น เอฟ ซี Blackpink ใช่ไหม แต่ล่าสุดเนี่ยมีคนมาบอกผมว่า เออ พี่ไอ้ต้นตอที่เกิดเหตุเนี่ยมันคือ Twitter อ่าเป็น Twitter แฟนคลับของน้องลิซ่า เออ แล้วต้นตอนั้นน่ะเขา direct message มาหาผมที่โทรศัพท์ อ่า บอกว่าพี่หนูขอโทษพี่จริงๆ คือเห็นพี่ไปสัมภาษณ์อ่าพี่พีเค แล้วบอกว่าที่ของน้องลิซ่าเนี่ยมูลค่าเป็นร้อยล้านเนี่ย ก็เลยรู้สึก proud รู้สึกดีใจกับลิซ่าที่ประสบความสำเร็จ อ่า ก็เลยเอาคลิปเนี้ยไปโพสต์ในใน Twitter เพื่อที่จะแบบยินดีกับน้องลิซ่านะว่าพี่เพชรจ้าก็ก็แบบเห็นว่าน้องเก่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ปรากฏว่าในข้อความเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มาต่อว่าเนี่ยไม่ใช่แฟนคลับ อ่า
เป็นชาวเน็ตท่านหนึ่งหนึ่ง
เป็นเป็นชาวเน็ตที่ไหนไม่รู้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนี้ยอ่านั่นแหละ สุดท้ายพอเขาเห็นว่าพี่โดนว่าเยอะๆเนี่ยอ่าน้องเขาก็เลยกลัวว่าพี่จะโดนดราม่าทัวร์ลง เขาก็เลยลบคลิปนั้นทิ้งจาก Twitter ซึ่งเราเข้าไปดูก็เลยไม่เห็นอ่าแต่เจ้าตัวเนี่ยเขาก็มามาโพสต์ก็ขอบคุณมากๆ ใช่ครับแล้วก็เลยก็เลยแต่ว่ามันก็อ่าถามว่าสมควรไหม ถ้าเกิดเป็นบ้านของน้องลิซ่าก็อาจจะไม่สมควร แต่บังเอิญว่าเป็นแค่ที่ดินที่น้องเขาอาจจะซื้อเอาไว้แบบเขาอาจจะซื้อที่ดินหลายผืนอะไรเงี้ยเราเป็นแฟนคลับเราเห็นที่ดินหรือว่าแบบที่มันอยู่ใกล้ๆกับพี่พีเคเงี้ยเราก็ตื่นเต้นเพราะมันอยู่ใกล้ๆก็เท่านั้นเอง
มองว่าดราม่าเรื่องนี้เป็นการดราม่าเกินเหตุไหมคะ
ดราม่าเกินเหตุไหมเอาจริงๆต้องไปดูคลิปผมก่อนใช่ในรายการ What the Fast แล้วแล้วค่อยมาว่าผมแล้วกันเพราะว่าในนั้นเนี่ยผมก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นแค่ที่ดินมันไม่ได้แบบว่าเป็นบ้านเขาแต่ถ้าเป็นบ้านก็ก็ว่าไปอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออแบบจะมากลัวว่าซาแซงจะไปบุกรุกก็มันไม่มีบ้านนะครับผมอ่ามันเป็นแค่ที่เปล่าๆแล้วตู้ไฟก็เป็นตู้ไฟหมู่บ้านนะครับไม่ใช่เป็นตู้ไฟของบ้านน้องเขาอีกต่างหากคือคนที่ว่าผมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้ดูคลิปหรอกนะครับ
อืมคือเราก็พิจารณาแล้วแหละว่าเฮ้ยมันไม่มีผลอยู่แล้วเราก็เลยแบบเออพูดไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
การที่
ใช่คือคือมันก็คือสนามโล่งๆแบบแล้วมันก็ยาวๆแบบมีที่คนอื่นด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินสอบถามว่าอ๋องั้นที่ข้างๆเนี้ยมันก็ต้องราคาเป็นร้อยล้านเหมือนกันสิก็ใช่มันก็เออเราก็อยากรู้อะนะใช่
อ่ะ
สำหรับกระแสดราม่ามันหนักกับเราแค่ไหนคะที่แบบถล่มมาหาเราเลย
คือสำหรับพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่า ตัวพี่เนี่ยเป็นแฟนคลับแบ็คพิงค์อยู่แล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอ่ะในฐานะติ่งอ่ะ
ค่ะ
เออแบบเราเราปลื้มเขาอ่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกี่ยวกับเขาเราก็ตื่นเต้นไปหมดแหละนึกออกไหมเหมือนอ่ะเฮ้ยรองเท้าคู่นี้น้องเคยใส่โอ้โหเราก็ตื่นเต้นอยากเห็นอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติของติ่ง
ค่ะ อืม
เออเราก็เลยรู้สึกว่า เออถ้าเกิดเราเราเราโอเคนะแต่ถ้ามีคนไม่โอเคเราก็พร้อมปรับปรุงใช่แต่ก่อนจะด่ากันไปดูคลิปก่อนไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่พีเคอาจมองว่าการกระทำนี้มันไม่ได้ส่งผลต่อความเป็นส่วนตัวหรือว่า privacy ของครอบครัวของลิซ่าใช่ไหมคะ
ก็ จะบอกว่ามันมันคือถ้าเป็นความ privacy อย่างที่แบบเป็นประเด็นนะนะ
ค่ะ
นั่นคือบ้าน มีมีนักกฎหมายออกมาบอกเลยว่าการที่จะไปรบกวน privacy เนี่ยคือ ไปถ่ายลิซ่าที่อยู่ในบ้านเขาอันนี้คือการรบกวน privacy แต่ถ้าถ่ายแต่บ้าน อันนี้อาจจะไม่ได้ถือว่ารบกวนแต่ถ้านี่คือที่ดินไม่มีคนอยู่ มองในในภาษาของกฎหมายอ่ะก็คือ มันมันไม่ได้ไปรบกวนใครถูกต้องใช่ครับแต่ว่าถ้าแฟนคลับไม่ชอบผมก็ขอโทษ
อืม
ใช่แต่แต่ผมเป็นผู้ใหญ่ไงกว่าคลิปของผมจะออกมาได้แต่ละคลิปเนี่ย ผมก็มีทั้งโปรดิวเซอร์มีทั้งเอ่อครีเอทีฟที่แบบทำงานอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ค่อยพลาด
ก็คือเตรียมใจไว้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าปล่อยคลิปนี้ออกมาอาจจะแบบมีดราม่า
ไม่เลยเราไม่ได้เตรียมใจเราไม่รู้สึกเลยว่าเราไปทำอะไรผิดอะ
อืม
ตอนตอนก่อนที่จะ on tape นะ
ค่ะ
เออเพราะว่าเนื้อหา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยเป็น ดี เจ พี เค ทั้งหมด
ค่ะ
ใช่มันมีแค่ห้วงสั้นๆประมาณสิบวินาที อ่าที่ไปเกี่ยวกับที่ดินของลิซ่า
แต่เหมือนกับว่าแบบเขาบอกมาพูดว่าเราพูดบ่อยเกินไปเพราะว่าตอนที่เราพูดเกริ่นออกมาทีแรกอะ
ใช่ อ้าวก็ตื่นเต้นไง
<laughs> พี่เพก็แบบว่าพยายามอย่าไปยุ่งกับเขาเถอะเราคุยเรื่องอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ก็ตรงนี้มันเป็นที่ของของลิซ่าไงเราเลยตื่นเต้นนึกออกไหมคือตอนแรกอะที่ตื่นเต้นครั้งแรกก็คือเขาแอบกระซิบเราว่าเฮ้ยเนี่ยคุณแม่เขามาซื้อเฮ้ยเราก็ตกใจเลยฮะจริงหรือเปล่ามันเกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้เหรอเราก็ดีใจไงเพราะว่ามีแต่ดาราดังๆอยู่ในหมู่บ้านเนี้ย
อืม และยิ่งด้วยความที่เราเป็นติ่งลิซ่าด้วยอะไรเงี้ย
เออ ใช่เราก็เลยเฮ้ยงั้นพาทัวร์หมู่บ้านหน่อยได้ไหมอ่ามันก็เรื่องราวมันก็โลดแล่นไปก็ไปดูบ้านคุณตันไปดูบ้านของอ่า King Power ไปดูบ้านน้องซีไปดูบ้านพอภัทรพลไปดูบ้านซานิคือผมพาไปดูหลายหลังนะครับแล้วก็มาปิดท้ายตรงที่ดินของน้องลิซ่าตรงนั้นก็แค่นั้นเองไม่ได้แบบว่า เออ ทำคอนเทนต์แบบเฮ้ยคลิปนี้ไปบุก ที่ดินเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ลองเข้าไปดูก่อน
มันมีดราม่ามาแบบนี้แล้วเราได้แบบต้องขอโทษขอโพยถึงลิซ่าหรือว่าครอบครัวลิซ่าไหมครับ
ใช่ครับ โอ้โห คือเอาตรงๆนะเมื่อวานคุยกับซานิซานิก็บอกพี่ พี่ไดเรกไปหาน้องลิซ่าเลย ว่าแบบขอโทษคือโอ้โหแค่นี้เขาก็มาแบบหาว่าผมหิวแสงแล้วผมผมไม่ทำหรอกเออผมก็รู้อะว่าเออเราชื่นชมเขาในจุดไกลๆดีกว่าเออไม่ต้องไปแบบไดลงไดเรกอะไรมันไม่ไม่ดีหรอกครับใช่
ในส่วนการทำคอนเทนต์ในอนาคตของเราต้องมีการคิดที่มันเยอะรอบคอบรอบด้านเลยไหมคะ
คือจริงๆอ่ะเอ่อ process ในบริษัทพี่ที่ทำอ่ะมัน process มันมันหลายขยักอยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับ producer creative ทุกอย่างอ่ะมันมันถูกคัดคัดมาก่อนแล้วแต่บังเอิญว่าอาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าผู้ที่มีอิทธิพลในโลกเอ่อเอ่อน้องลิซ่าเนี่ยเขาไม่ใช่คนธรรมดาก็เลยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลกับโลกใบนี้เยอะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตใครก็ตามที่เป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ย เราก็จะไม่ไปพูดถึงเขาดีกว่ามันก็จะง่ายง่ายกับการทำงานของเราใช่เพราะอย่างยกตัวอย่างไปถ่ายบ้านนิกกี้ถ่ายตั้งแต่ทางเข้าบอกทิศทางทุกอย่างนิกกี้ณฉัตรอ่ะจนมาถึงตัวบ้านไม่มีใครว่าผมเลยว่าเอ้ยพี่เนี่ยไปรบกวนความ private ของพี่นิกกี้หรือเปล่าไม่มีเลยไม่มีใครสนใจเรื่องนี้ด้วยซ้ำก็แปลว่ามันอยู่ที่อิทธิพลของของตัวศิลปินใช่เราถ้าใครแบบที่แบบ อิทธิพลสูงเนี่ยเราเราจะไม่ไปแตะเขาดีกว่า
แต่ไม่ถึงขั้นระแวงใช่ไหมคะในการทำคอนเทนต์
ไม่ไม่ระแวงไม่ระแวงเพราะว่าอันนั้นน่ะมันเป็น คอนเทนต์ที่แบบเหมือนพี่พีเคเขากระซิบมาแล้วเราก็ กรี๊ดอ่ะเราก็เป็นติ่งเราก็เราก็กรี๊ดตามภาษาเราประมาณนั้น
ส่วนคำวิจารณ์ที่มันหนักเกินไปอยากจะฝากบอกแฟนๆยังไงคะชี้แจงหน่อย
เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอ่ะใช่เพราะเราแบบเราก็เป็นแฟนคลับ Blackpink อะนะเพราะฉะนั้นเราก็เราก็รู้แหละว่าเราก็ชอบในในศิลปินเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงต่อว่าเราในฐานะที่เขาก็รักของเขาเออใช่แต่เราเราก็รักของเราใช่เขาจะว่าเราเราก็ยอมรับผิดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้อ่านใช่